โอ้ทำไมแบบวันนี้เราจะมามีอะไรบางอย่างหนึ่งอ่ะนะ งั้นไปทำงานดีกว่า <laughs> โอ้ยคนละเรื่องละไม่ใช่ละ บางทีเขาอาจจะมีบางอย่างเกี่ยวกับมันบ้าง มันทำงานกะดึกก่อน นึกว่าเสียงไซเรนเฮดซะอีก เราจะมาทำงานกะดึกกันนะทุกคนก็ขออภัยเสียงกรี๊ดด้วยนะแอบหลอนๆเหมือนกัน <laughs> แต่เพื่อนกูไม่เคยหลอนหรอกวันๆเอาแต่บ่นบ่นนะ โปรดล็อกประตูและแม่ของคุณอาจจะสงสัยโดยท้องถิ่นโดยเร็วเฮ้ย ข้ามปะวะโอ้ไม่ข้ามหรอกมั้ง โอ้ย17 นาฬิกา แม่งเพื่อนล้อกูกูพิมพ์คำว่าแม่ง <laughs> ล้อกู <laughs> แม่งเพื่อนล้อกู <laughs> ไปไหนๆก็ถึงแล้วถึงร้านละ ร้านไหนวะโอ้โหมึง โคตรสยองเลย สนุกอะ ไปที่ปั๊มก็นี่ไงปั๊ม ทำไมพูดถึงปั๊มแล้วเนี่ย คืออย่างนี้ หน้ากากแล้วก็ปืน แล้วก็อย่างนี้ ไปที่เข้าปั๊มกูก็เข้าเลยเนี่ย แล้วกูทำยังไงอ่ะ ปั๊มแบบ ปั๊มน้ำมันเหรอ ไปเข้าร้าน24 ชั่วโมงกัน ก๊อกก๊อก สวัสดีครับคุณพนักงาน เฮ้เวลาที่พวกคุณต้องเข้ามาแล้วโอ๊ยเสียงโคตรเพี้ยน ในที่สุดคุณได้ยินข่าวหรือยังฉันรู้สึกเสียใจคุณฮ่าฮ่าฮ่าฉันแน่ใจว่ามันจะโอเคแค่กลางคืนอีกเท่านั้น <laughs> โอ้โหกูก็ไม่เก่งอังกฤษด้วยนะประเด็นน่ะ แล้วก็ระวังพวกเขาเขาหิวมากๆอาจจะกินอาหารจำนวนมากจากชั้นวางของนะ โอ้เสร็จแล้วไปอ่ะ ไปเลยมึงไปก่อนที่กูจะเรียกเพื่อนกูมากระทืบมึง <laughs> แล้วกูก็ต้องมาทำงานคนเดียว <laughs> เมื่อกูต้องมาทำงานคนเดียวก็ โอ้กลับไปด้านหลังแล้วนับเวลา นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ย กูโง่จังวะ นี่กูไอคิวติดลบเหรอ มีใครหลอนหลังกูไหมวะ ฮัลโหล my friend โอ้ย ช่วยกล้วย ใครก็ได้ช่วยกู เอ๊ะเอ๊ะกูเดินช้ามาก กูแม่งกูไม่น่าแดกน้ำเยอะเลย น่าจะเอาจากหลังบ้านนะ หลังบ้านก็บ้าอะไร นี่ไงนี่ไง โอ้โหยิ่งหลอนก็ มันยิ่งหลอนดิ ยิ่งหลอนกว่าเก่าอ่ะ หลอนตามกรรม ว้าย ปิดเถอะหลอน อีบ้ากูหลอน โอ๊ย ตายแล้ว มึงมากูกรี๊ดอะทำไม ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วมึงดูเวลาในตอนนี้ โอ้โห กูจะกรี๊ดลั่นบ้านคนเดียววะเนี่ย เปิดวิทยุกูยิ่งหลอนเลย โอ้ตรงไหนดี โอ้ไม่นะ ตอนนี้กูทำงานกระดึกส่วนเพื่อนกูเล่นแมป Dandy World อยู่ กูทำงานกระดึกอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนด้วยนะประเด็นน่ะ ไม่นะ Oh no กูหลอนซะด้วยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตอนนี้ผมเพิ่งไปเรียนธรรมะมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาซ่องสวดมนต์กันนะทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิปิสิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ทิติระระหัง โอ้ยลืมหมดแล้ว หมดแล้ว ไปหน้าร้านค่ะ <laughs> เราจะมาจ่ายร้านกันทุกคน แล้วกูต้องทำไง โอ้ไม่นะรถมาแล้ว โอ้ไม่นะ มึงมากูยิง มึงมากูยิง เดี๋ยวปืนนี้ดีวะ อุ้ยเหี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อกี้เสียงลั่นอะไรไม่รู้ น่าจะเสียงฆาตกรฆาตกรรมอะไรไม่รู้นะ เกือบแล้วไงกู ดูกันนะครับว่าเขาจะไปซื้อร้านที่อะไร แค่เขาไม่จ่ายเงินกูยิง หรือว่ากูไปฟ้องเพื่อนมันกระทืบมัน อุ๊ย ไม่มีใครเห็นว่ากูแอบยิง ใครมันจ้องกูกูหลอน ช่วยเหลือลูกค้า ในที่สุดอะไรที่ต้องใช้มานานเวลานานมาก คุณยังไม่ได้รอนานเลย ไม่ว่าอะไรโทรหาฉันเลย ยอดของคุณ 5.75 คุณภาพดีของเก่าใจร้อน ฉันต้องโทรหาผู้ประกอบเกี่ยวกับการประสบการณ์นี้ ใส่เงิน โอ๊ย เกือบหยิบผิด เอาเงินสดไปใส่ตรงนี้เนาะ หรือว่ากูไปบิดเงินดีวะ เหมือนกูจะได้ไปกีกี้ เออใช่ เราจะไปกีกี้ ดีๆก็จะเสร็จแล้ว เพิ่งไปเรียนธรรมะมาโคตรเหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยหรอก ก็เจอเพื่อนเก่าที่โรงเรียนธรรมะของกูนั่นแหละ ตั้งแต่ป.1 เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ป.1 แล้วนะทุกคน มาละอีซาฟ อะไรก็ไม่รู้ กูไปเอานิสัยจากเพื่อนเพื่อนกูมา เอ้ย กูยิงแม่มเลย ไม่มีใครเห็นนะคะทุกคน ไม่มีใครเห็นเลย เออ เอาของมาซะอีบ้า อีคนบ้า อี ช่วยเหลือขอเฮ้ย อุ้ย กูหลอนหน้าเขาว่ะ เอาไปจากนี่กู สวัสดี กูยิง กูยิงแม่ง กูยิง ว้าย กูกลัวเว้ย กูยิง กูยิง เฉังแม่มึงดิ มันจะมาเอาเงินใส่นะคนบ้านเราจะได้แบบรู้สึก ขวาคืออะไร โอ้ Robux แต่กูมีศูนย์อ่ะ เออ ไปซื้อเงินซับไอหมดแล้วอ่ะ เออ เสียดายนะ ดูกันนะทุกคน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หมาโคตรน่ากลัว เฮ้ย ถือปืนไป หมาโคตรน่ากลัวเลย มาค่ะ มึงไม่ต้องแบบเดินเฮี้ยเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้หรอก เฮ้ยเสียงเพลงอีกแล้วอุ๊ยลืมไปเลยว่าตัวเองยังไม่ปรับเสียงต่ำลง <coughs> เอาแบบประมาณนี้แหละ จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียง <laughs> คิดว่าภาษาอื่นไหม อ๋อใช่ครับเขากำลังไป นอนกับคนอื่นนะครับ <laughs> อย่ามานะเฮ้ยมันมีปืนบาสุก้า โอเค ออกไปออกไปอย่าติ้งกู ทุกคนผมเปลี่ยนชื่อเป็นกูแล้วเด้อ จากหน่อไม้ที่เพื่อนกูชอบเรียกกูว่าหน่อไม้ประจำวัน ปกติที่จริงผมชื่อแคนนะแต่ว่าเพื่อนกูชอบเรียกกูว่า Candy ทำไมก็ไม่รู้ ฮัลโหล my everything โอ้ ลูกค้าเหล่านี้มีความโหดร้าว กูถือปืนไปเลย ฮัลโหล my everything อุ้ยอย่าเอ้ย สัตว์กูไปดีกว่า ปิดประตูด้วย มารถแดงมาแล้วนะครับทุกคน Get out หรือว่าเขาต้องการนี่กู ยิงแม่งเลย เอานักสืบเฮ้ยคุณ โอ้กระชิเมนด้วย โทรศัพท์กูก็เหมือนกระทะทองแดงอะประเด็นกูเล่นแป๊บเดียวมันโคตรร้อนอะ แบบโทรศัพท์ผมเอาไปทอดไข่ดาวได้เลยอะยิ่งกว่ากระทะทองแดงใช่ฉันได้ยินเขา แล้วเขาแบบว่าข่าวอะไรก็คือ ได้ข่าวแบบว่าเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะไอวีกับเชลลี่มันนอนด้วยกันเว้ย อ๋อผมได้ข่าวแบบว่า มีผู้ข่าวร้ายแบบคนร้ายใช่ไหมครับทุกคนแต่ที่จริงกูได้ข่าวว่าวีกับเชลลี่นอนด้วยกัน ปานักสืบไปก่อนครับตอนนี้ บางสิ่งบางอย่างไม่มีใครมาหล่อนหูกู โอ้ยโอ้ยกระตุก กระตุกมากโอ้ย เขียเอ้ย หันซ้ายหันขวาไม่มีใช่ไหม กูยิงหัวโจรละ เฮ้ยเขามาร้านว่ะ กูยิงมันกูยิงมันปึ๊บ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 ดีนะ Hey you what's up bro กูอยู่ข้างนอกอย่าเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้า สวัสดีครับสวัสดี ขอตกใจก่อน What คุณทำอะไร ออกไปตีกู ออกไปตีกู ออกไป <laughs> กู ฮิฮิฮิ เขาไม่ต้องการมัน ฉันเจออีก เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ ออกไป ว่าไม่ติ้น เออ นั่นแหละ โอ้ย ปิดคลิปดีกว่าได้ไหม ก็คลิปแบบนี้ดีกว่า ก็แค่นี้ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แม่งกูหล่นเสียวหลังแทน โอ้ หรือว่ากูทำต่อดีวะ คุณ 10 บาท เออ ก็ขอแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย รอกัน 18 ปีหน้านะ